สุวิทย์ ไตรโชคขยันมากครับยังไงต้องขยันขนาดนี้เลยเหรอครับปลูกเมลอน
โอ้ปลูกเมลอนนี่ไม่ได้เลยครับถ้าไม่ทุ่มเททั้งกายและใจเต็มร้อยนะไม่มีทางได้เลย
<laughs> อืม อืม
จะเสียหายหมดนะครับ
ใช่ผมเห็นมีคนปลูกแล้วเลิกล้มไปก็เยอะนะที่ผ่านมาแต่พี่ยังยืนหยัดอยู่
เยอะมากครับเยอะมาก ทั้ งที่เขามีโรงเรือนนะครับ
อ่า
แต่ของผมเนี่ยกลางแจ้งไม่ต้องมีโรงเรือน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะเราใช้เทคโนโลยีเราใช้ซอฟต์แวร์ เราใช้ประสบการณ์ทุกอย่างฮะ
อืม อืมอืม
ทั้งเทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะ IoT Controller and Sensor บวกกับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ อ่า
เราต้องบูรณาการร่วมกันถึงจะสำเร็จอย่างนี้ได้ครับ
โอ้โห นับถือเลยครับพี่สุวิทย์ จากที่เคยเจอกันเมื่อหลายเป็น10 ปีนะ
ใช่ครับ
ไปไกลมากเลยตอนนี้เป็นผู้นำไหมตอนนี้ถือว่า
เราก็พัฒนาไปไม่หยุดนะฮะ
พัฒนาไม่หยุด
เพราะฉะนั้นเราทำเมลอนกลางแจ้งโดยไม่มีโรงเรือนนี่เราประหยัดไปเยอะฮะ
อืม
เราก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนมาก
อืม
แต่เราต้องใช้ความรู้มากประสบการณ์มากเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกร้นะมาเรียนรู้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเทคโนโลยีที่ละเอียดนะและถูกต้องเนี่ย
โอ ครับ ครับ
ก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องลงทุนมากนะครับ
ครับ อืมนี่หัวใจสำคัญเลยนะ
แล้วก็เริ่มจากเล็กไปใหญ่ไม่ต้องไปทำใหญ่ๆทำจากเล็ก
ไปเรื่อยๆไปเรียนรู้ไปด้วย
เรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยแล้วจะเก่งขึ้น
ทำจากเล็ก โอ
แล้วก็ทำกำไรไปเรื่อยๆ
้ ครับ
แต่ถ้าใครไปโลภมากทำใหญ่เนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จฮะเพราะเมลอนมันไม่ทำง่าย
โอ้ทุ่มเทยังไงบ้างที่บอกทุ่มเทชีวิตจิตใจเนี่ยยังไงบ้าง
มันทำยาก ทุ่มเทตั้งแต่ต้องศึกษาก่อนเลยว่ามันมีลักษณะยังไงมีโรคแมลงอะไร นะความต้องการน้ำต้องการปุ๋ยแต่ละขั้นตอนแต่ละอายุเป็นยังไงเราต้องรู้ก่อนแล้ว มันต้องศึกษาให้รู้ก่อน
อืม
แล้วพอศึกษารู้แล้วเนี่ยเรามาทำจริงเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอน หนึ่งก็ต้องเลือกพันธุ์ที่ดี
ครับ
ถ้าเราได้พันธุ์ที่ดีเนี่ยโอกาสความสำเร็จก็มากเกินครึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมดินที่ดี
อืม
แล้วก็ต้องวางระบบน้ำให้ถูกต้องให้เหมาะสม
อืม อืม
เวลาให้น้ำเนี่ยน้ำจะกระจายเท่ากันหมด ทั้งแปลงทำให้การเจริญโตสม่ำเสมอรวมทั้งเราให้ปุ๋ยผ่านระบบน้ำด้วยปุ๋ยก็จะไปเสมอทุกต้น
อืม
ทำให้การเติบโตเนี่ยสม่ำเสมอทำให้เราได้ผลผลิตสูงไงฮะและคุณภาพสูงและสม่ำเสมอด้วย
ครับ อืม
ตรงนี้ทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือเราสามารถ ทำ รายได้สูง
อืม
ถึงแม้เราจะไม่ทำต้นทุนต่ำแต่แรกเพราะเรานโยบายเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำประสิทธิภาพสูง
อืม
คำว่าประสิทธิภาพสูง ก็คือเราไม่จำเป็นต้องลดต้นทุนให้มันถูกที่สุดอย่างระบบน้ำถ้าเราไปซื้อระบบน้ำที่มีคุณภาพต่ำราคาต่ำ
อืม
เพราะนั้นน้ำก็จะให้ไม่เสมอกัน
ครับ
พอไม่เสมอกันแล้วเราจะได้ ผลผลิตสูงคุณภาพสูงได้ไงถูกไหมฮะ
อืม
เพราะนั้นถ้าเราเน้นประสิทธิภาพสูงเนี่ยเราก็จะสำเร็จแต่อาจจะกำไรไม่สูงที่สุด
อืม อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยระบบน้ำเราเป็นระบบน้ำที่ดีเราใช้หลายรอบก็ไม่พัง
อืม
เรารู้วิธี maintenance
ครับ
มันก็ใช้ใหม่ได้เรื่อยๆใช้เป็นสิบๆรอบก็ไม่พังแต่ถ้าเราไปซื้อระบบน้ำที่คุณภาพต่ำใช้รอบเดียวก็พังแล้ว
อืม อืม
แถมรอบนึงบางทีมันยังอุดตันไปแล้ว
อืม
ไม่สามารถให้น้ำได้สม่ำเสมอได้
ครับ
ทำให้ผลผลิตเราเสียหายตรงนี้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไอ้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้แนวคิดพวกนี้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่ไม่จำเป็นต้องกำไรสูงสุด แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปสุดท้ายเราก็กำไรสูงสุดอยู่ดีแต่ต้องใช้เวลา
อืม อืม โอ้โหเป็นเรื่องราวที่สุดยอดเลยนะฮะ พี่น้องเกษตรกรคนอื่นเขาสามารถที่จะมา เรียนรู้ศึกษาตรงนี้ได้ยังไงบ้างช่องทาง
ก็มีเกษตรกรมาเรียนรู้นะฮะมาศึกษาแล้วก็เอาไปปลูกเลย
เออ อืม
ปลูกแล้วเราก็จะจัดการเรื่องการตลาดให้ด้วย
โอ้ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำครบวงจร
ครับ
เขาก็จะมีเรื่องความรู้เรื่องอุปกรณ์ครบเสร็จแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษาให้ด้วยในขณะที่เขาปลูกไปเนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจากเล็กแล้วค่อยๆขยาย
อืม แสดงว่าเราอยู่รอดคนเดียวเดียวเราอยู่รอดคนเดียวไม่ได้ต้องให้เป็นเพื่อน
นะไป คือเราก็อยากให้เกษตรกรไทยเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังติดปัญหาเรื่องกับดักรายได้ปานกลางอยู่ในปัจจุบันนี้เราไม่สามารถจะหลุดไปได้
อืม
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยมีเป็น10
อืม
ล้านคน แล้วยังมีลูกจ้างเกษตรกรอีกเป็น10 ล้านคน
อืม
เพราะฉะนั้นภาคเกษตรเราเนี่ยเข้าไปเกือบครึ่งประเทศแล้วเพราะฉะนั้นถ้า คนในภาคเกษตรเราไม่สามารถที่จะมีรายได้ดีได้เนี่ย
ครับ
ประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เกษตรกรมีรายได้ดีเกษตรกรก็จ่ายค่าแรงให้ลูกจ้างเกษตรกรได้ดีเพราะฉะนั้นจากตรงนี้แหละจะทำให้ประเทศไทยเราหลุดกับ
กับดักปานกลาง
ดักรายได้ปานกลาง
อืม
เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
แล้วอาชีพอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถจะพัฒนาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรรวย คนงานในเกษตรภาคเกษตรรวยเพราะฉะนั้นทุกอาชีพรวยหมดนะครับประเทศไทย
โอ้โหเป็นคำ ที่ข้อคิดที่เป็นสุดยอดมากเลยครับ ขอคารวะครับ